สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาท่าน มาพบกับหมู่บ้านข่าหมู่ที่7ตำบลช่างปี่นะครับ ซึ่งจะมีกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าไหมตุ๊กตาประดิษฐ์จากผ้าไหมนะครับ โดยกลุ่มสตรีบ้านข่านะครับ ซึ่ง จะมีของชำร่วยผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยมือ ที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับ ตอนนี้ ท่านประธานกลุ่มรอเราอยู่ข้างในแล้วขอเรียนเชิญเลยครับ หนึ่ง ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำเข้าสู่รายการของดีศรีขอรภูมิ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีขอรภูมิครับ โดยรายการของดีศรีขอรภูมินะครับ จะออกอากาศ เป็นประจำทุกเดือนทาง เว็บไซต์ของสุรินทร์ออนไลน์นะครับ ทุกวันเวลาราชการวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ในชุมชนที่มีความโดดเด่น นะครับ และสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ในชุมชนนะครับ ซึ่ง ถ้ามีความโดดเด่นควรค่าแก่การอนุรักษ์ ให้สืบทอดต่อไปทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็จะรวบรวมมานำเสนอเป็นประจำทุกเดือนนะครับ โดยผมนะครับ มงคลบุญประสิทธิ์นะครับตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะครับ ได้ รับ มอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับส่วนผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับขอแนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่ออรัญญาแกมกล้าค่ะ
ครับเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อะไรครับ
ผู้ผลิตดอกไม้ผ้าไหมค่ะผลิตภัณฑ์ดอกไม้ผ้าไหมแปรรูป
ครับผม
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้า ในบ้านเราเป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากค่ะ
แล้วพวก
เอาที่เลยก่อน
ด้านการเกษตรเนี่ยไม่ทราบว่าถ้าร้อนอย่างนี้มันจะมีผลต่อ การประกอบอาชีพของคนในบ้านเราหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราคงจะหวังกับฝนฟ้าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็หวังได้กับอาชีพเสริมซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่ใน ตอนนี้นะครับท่านจะเห็นเป็นตุ๊กตาผ้าไหมที่ สวยงามมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
จะทำยังไงซ้าย
ให้กับคนในหมู่บ้านเราได้นะ
คือ
ค่ะ
ครับโดยหมู่บ้านขาของเรานะครับ ทราบว่ามีหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรยังไงฮะ หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อกุมารเลย
พระครูสังฆราชกุมาร
ชื่อเต็มจำไม่ได้นะฮะท่านอยู่วัดไหนครับ
อยู่วัดบ้านขาค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบันท่านก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะยังอยู่ค่ะ
ครับก็เป็นหลวงพ่อที่มีชื่อเสียงมากนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ มีมากนะครับทั้ง ท่านอดีต ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับก็เคย นำคณะมาทอดผ้าป่าด้วย
ค่ะ
นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วทราบว่ามีศิลปินที่มีชื่อเสียง อีกหลายท่านอยู่ในหมู่บ้านขา
ค่ะก็มีคุณสายรุ้งค่ะเจเรียงสายรุ้งแล้วก็คุณรุ่งนรินทร์ กันตรึมค่ะ
ที่เป็น เดี่ยวกันตรึมใช่ไหมครับ
ศิลปินค่ะเดี่ยวกันตรึมที่บ้านขาค่ะ
ส่วนสายลุงนี่เป็นวงหรือเปล่าครับ
เป็นเดี่ยวเหมือนกันค่ะค่ะ
เป็นเดี่ยวเหมือนกัน ครับก็ถ้าผู้ที่ชื่นชอบด้านกันตรึมด้านเจเรียงก็คงจะรู้จักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ในช่วงนี้นะครับก็จะได้ให้ท่าน ผู้ผลิต ดอกไม้แปรรูปจากผ้าไหมและก็ตุ๊กตาแปรรูปหลายหลายผลิตภัณฑ์นะครับได้แนะนำผลิตภัณฑ์ของเราว่ามีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็จะมีตุ๊กตา ตุ๊กตาเล็กค่ะแล้วก็ตุ๊กตาใหญ่
หันหลังมาชมด้วยนะครับ
เป็นตุ๊กตาอัปสรานะคะ
ลองดูนะครับจะมีความสวยงามมากแล้วมีรูปแบบอื่นไหมครับ
ค่ะ ก็จะมีลายผ้าอันนี้เรียกว่า ลายผ้ามัดหมี่ค่ะ ของ จังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพื้นผ้าสี แล้วก็จะมีดอกไม้
ดอกไม้แปรรูปใช่ไหมครับ
ดอกไม้แปรรูปจากผ้าไหมนะคะ จะโชว์อีกไหมคะ
ทราบว่ามีเป็นแบบ ดอกไม้ติด หน้าอกด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ถุงนี่นะที่ถุงนะที่
อันนี้แกะออกแล้ว
ครับค่อนข้างเยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะมานำแสดง ในโต๊ะนี้ได้หมดทุกประเภทแต่ เราจะถ่ายเก็บภาพ ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ของ คุณพี่อรัญญานะครับที่ได้ผลิตในหมู่บ้านนะครับโดยใช้ วัสดุสำคัญคือผ้าไหมนะครับแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น
ผู้ ครับอะไรครับ
ดอกพวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยจากผ้าไหมนะคะ
ครับผมก็ เดี๋ยว พักสักครู่นะครับเราจะได้มา ชมว่าผลิตภัณฑ์ที่มีเนี่ยจะมีกระบวนการ ขั้นตอนยังไงต่อครับ
นั่ง
ครับในช่วงนี้มาพบกับคุณพี่อรัญญาต่อนะครับคุณพี่อรัญญาครับ ผลิตภัณฑ์ที่คุณพี่แนะนำเมื่อสักครู่นะครับ มันมีจุดเด่นหรือมีข้อดีของผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างครับ
ค่ะจุดเด่นก็คือเน้นผ้าไหมนะคะ จะสวยงามแล้วก็ทน แล้วก็ จะเน้นลายมัดหมี่นะคะ
เป็นลายที่หมู่บ้านได้ทำกันใช่ไหมครับส่วนใหญ่
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ครับแล้ววิธีการใช้นะครับเรามีวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทอย่างไรบ้างครับ
การใช้
ผลิตภัณฑ์มีหลายประเภทใช่ไหมครับทราบว่า
ค่ะก็มีที่คาดผมค่ะ
เราใช้คาดผม
ใช้คาดผมค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้ว อันนี้เป็นที่มัดผมค่ะ
สำหรับท่านที่มีผมยาว
สำหรับใช้มัดผมค่ะใช้มัดผมสำหรับผู้หญิงที่มีผมยาวนะคะ
แล้วพวกดอกไม้ที่เป็นดอก
แล้วก็ดอกไม้อันนี้ดอกเล็กๆใช้เข็มเป็นเข็มกลัดติดเสื้อค่ะ
มีความสวยงามมากมีหลากหลายสีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ มีทุกสีค่ะ
ครับมีอะไรครับแล้ว พวกตุ๊กตานี่ใช้ยังไงครับ
ตุ๊กตาก็เอาไว้เป็นประดับนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ
เครื่องประดับที่บ้านหรือเป็นของฝาก
ที่บ้านค่ะ ค่ะเป็นของฝากที่ระลึกได้ค่ะ
พวกดอกไม้ที่เป็นช่อดอกไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละประเภทแต่ละชิ้นแต่ละชนิดนะครับมีความสวยงามมากนะครับก็สามารถที่จะ นำไปใช้ได้ตามแต่ลักษณะของแต่ละประเภทนะครับ
ค่ะไปตกแต่งบ้านได้
แล้ว องค์ประกอบของแต่ละชิ้น มีอะไรบ้างครับ
มี ดิ้นทองค่ะ
ถ้าเป็นประเภทตุ๊กตาจะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ตัวนั้นที่
ส่วนประกอบก็ดิ้นทองแล้วก็ลวดใช้ลวดสอดดิ้นทองแล้วก็ติดกาวลาเท็กซ์ นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดตามรอย
เอาว่าใช้วัสดุอะไรบ้างแต่ละประเภทก่อนครับส่วนวิธีการเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกครั้งหนึ่ง
ก็ใช้วัสดุ ก็มีผ้าไหมอันดับแรกคือผ้าไหมนะคะ แล้วก็ ลวดดิ้นทอง กาวลาเทค กาวปืนค่ะ
ครับผมแล้วประเภทอื่นนะครับ
ประเภทอื่นก็เช่นกันนะคะอันส่วนตัวนี้จะใช้กาวลาเทคนะคะ
คือวัสดุหลักๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าจะเน้นที่ผ้าไหมเป็นหลักนะครับส่วนอุปกรณ์อื่นก็แล้วแต่ชนิดนะครับ
จะเน้นผ้าไหม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างเช่น ดอกไม้นะครับก้านเนี่ยก็จะเป็นพวกลวดเพื่อที่จะเป็นส่วนประกอบเสริม
ค่ะเป็นก้านลวดใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็พวกเข็มกลัดที่เพื่อจะมาใช้ในการติด
ค่ะ
กระดุมเสื้อหรือในหน้าอกเสื้อนะครับแล้ว
ค่ะ
ถ้าประเภทตุ๊กตานะครับหลักๆเลยคือผ้าไหม
ค่ะ
แล้วก็ตัวตุ๊กตาแล้วก็จะมี
มงกุฎอัปสรานะคะ
มงกุฎ อัปสราซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตุ๊กตาที่
ค่ะ
มีความสวยงามมาก
ค่ะ
นะครับ แล้วผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมี กี่ชนิดครับพอจะได้รับได้ไหมฮะ
ก็จะมีตุ๊กตานะคะตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาอัปสราแล้วก็เข็มกลัดติดเสื้อ ที่คาดผม ค่ะที่คาดผม
ครับ
แล้วก็เป็นกระถางนะเป็นช่อ
เป็นช่อดอกไม้
เป็นช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้ในกระถาง
ค่ะ ในกระถางก็จะมีลักษณะนี้ค่ะกระถาง แล้วก็ปีเป็น
หรือจะเป็นดอกไม้เป็นก้านเป็นชิ้นก็ได้ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เป็นพวงมาลัยใส่กรอบรูป พวงมาลัยจากผ้าไหมค่ะ
แล้วก็มีหลายประเภทนะครับที่แล้วราคาไม่ทราบว่าแต่ละชิ้นนี่ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แต่ละชิ้นเริ่มจากตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะ
ครับผม
อันนี้จะอยู่ประมาณ700 บาทนะคะ
แล้วประเภทอื่นนะครับ
ตัวเล็ กก็อยู่ประมาณ150ค่ะ
ที่คาดผมเท่าไหร่ครับ
เราต้องบอกราคาด้วย
เอามันราคาหนึ่งมันแล้วแต่ช่วงด้วยใช่ไหมครับว่าบางช่วง
ค่ะ
สินค้า ช่วงราคาสินค้าในท้องตลาดแพงเราราคาก็อาจจะต้องปรับตัวนะครับแต่ถ้า
ค่ะ
ราคาสินค้าในท้องตลาด ไม่แพงนักก็ราคาก็จะลดลงมานะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ได้มีการ ตั้งราคา เป็นตามช่ว
ค่ะ
งของตลาดนะครับ มีผลิตภัณฑ์อื่นอีกไหมครับ
ผลิตภัณฑ์อื่น น่าจะไม่มีนะคะ
แล้วว่ายังนะครับช่วงนี้
ค่ะยังค่ะ
หน่วยงานที่สนับสนุนนะครับไม่ทราบว่ามีหน่วยงานไหนบ้างครับ มีหน่วยงานไหนมาสนับสนุนบ้างครับ
ตอบยังไงล่ะ ตัด
พัฒนาชุมชนมีไหมครับ
พัฒนาชุมชนค่ะมีค่ะ
ครับก็ คือ ตอนนี้นะครับ คุณพี่อรัญญาจะเป็นลักษณะผู้ประกอบการนะครับที่ผลิตสินค้าที่แปรรูปจากผ้าไหม
ค่ะ
ก็จะ ตอนนี้ในหน่วยงานต่างๆก็ยังเข้ามาสนับสนุนได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าท่านยังไม่ได้ตั้งกลุ่มที่ชัดเจนแต่ท่านก็จะมี พี่น้องที่อยู่ในชุมชนมาช่วยกันทำนะครับแต่รูปแบบกลุ่มนี้ยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
100% นะครับแต่ได้มีเยาวชน มีกลุ่มทอผ้า
ค่ะ
ที่เข้ามาร่วม ผลิตผ้าเพื่อมาแปรรูปแล้วก็
ค่ะ
การผลิตดอกไม้หรือผลิตตุ๊กตาแปรรูปก็ได้ สมาชิกกลุ่มทอผ้านะครับมาร่วมกันทำแต่ยังไม่ได้จัดตั้งกลุ่มที่เป็นกิจลักษณะนะครับก็เลยหน่วยงาน
ค่ะ
ยัง มีมาเข้ามาไม่มากนะครับแล้วตลาดนะครับไม่ทราบไปจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
ตลาดนี้อยู่คือเยอะที่สุดก็ที่ภูเก็ตนะคะ
ที่ภูเก็ต
ค่ะ
ส่งไปขายยังไงครับ
ส่งก็จะส่งตามไปรษณีย์ ชื่อร้านลิ่มไพคุณ ค่ะ
ส่ง ทำไมถึงได้ส่งไปร้านนี้ครับ
ก็เขาจะสนับสนุนโอท็อปนะคะ ร้านที่โนนจะใหญ่
ร้านนี้เนี่ยเจ้าของเป็นคนที่อยู่ในตำบลช่างปี่ใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นคนบ้านกันเองค่ะ
เป็นคนในหมู่บ้านอื่นที่อยู่ในตำบลแล้วก็พยายามรวบรวมผลผลิต จากชุมชนเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์นะครับที่มีความโดดเด่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็นำไป วางจำหน่ายจะไม่มีสินค้าจากจังหวัดอื่นนะครับ
ค่ะ จะเน้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
แล้ว ทราบว่าเคยไปขายถึงต่างประเทศ
ค่ะ
ไม่ทราบว่า ไปได้ยังไงครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะมีออเดอร์มาค่ะ
ทำไมลูกค้าที่นู่นทราบล่ะครับ เคยไปจัดแสดงสินค้าที่นู่น
ค่ะที่โน่นค่ะที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ทำไมถึงไปจัดแสดงได้ครับ
คือมีเพื่อนอยู่ที่โน่นนะคะ เขามีร้านที่โน่นจ้ะ
มีเพื่อน ก็ ทราบว่าเคยไปวางขายอยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ
ประเทศอังกฤษค่ะ
ประเทศอังกฤษเมืองอะไรครับ
ค่ะ อ่าเมืองอะไรจำไม่ได้
จำเมืองไม่ได้นะครับแล้ว ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเคยไปจำหน่ายไหมครับ ในงาน ถนนคนเดินโอท็อปของจังหวัดสุรินทร์
ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์หน้าศาลากลางแล้วก็ถนนคนเดินค่ะแล้วก็มี
ก็
นครชัยบุรินทร์ค่ะ
ไปร่วมอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็มีความก็ลูกค้าสนใจเยอะค่ะ
ขาย ครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่ค่อยได้เห็นนะครับในจังหวัดสุรินทร์หรือ ในต่างจังหวัดนะครับที่จะมีนำผ้าไหมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว วิธีการผลิตนะครับไม่ทราบว่า มีวิธีการผลิตยังไงครับ
วิธีการผลิตใช่ไหมคะจากเริ่มต้นจาก
ครับ อย่างเช่นตุ๊กตา
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ครับผม
วิธีการผลิตนะคะ อันดับแรกก็ รีดผ้าไหมนะคะผ้าไหมนี้จะเป็นผืนเลยนะคะใช้เป็นผืนแล้วก็ รีดให้เรียบแล้วแปะกาวดัดลวดก่อน ดัดลวดให้เป็นลักษณะวงแบบนี้นะคะ
เป็นกลีบ
ค่ะเป็นกลีบวงแบบนี้เป็นกระโปรงตัวนี้จะเป็นลวดค่ะลวดตัวนี้จะดันได้ให้ยืนให้ตุ๊กตายืนได้ นะคะ แปะกาวลาเท็กซ์ แล้วก็พอแห้งเราก็ตัดตามรอยกลีบแล้วก็ยิงกาวปืนติดกับตัวตุ๊กตานะคะ ตัวหนึ่งก็จะมีประมาณ8กลีบนะคะอันเล็กก็8อันใหญ่นี่ก็8
แล้วมงกุฎนี่มาทำเองหรือเปล่าครับ
มงกุฎนี้จะมีทำเองบ้างนะคะ มีทำเองแล้วก็สั่งจากร้าน
อ๋อมีจำหน่ายด้วย
ถ้าทำเองก็จะเป็นลักษณะดูไหมคะ
ฮะ เป็นไงครับ
ทำเอง เล็บด้วยนะ
หนึ่ง
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้จะทำเองนะคะอันนี้เป็นงานฝีมืออันนี้ใช้ลวดนะคะ ลวดอันนี้เป็นมงกุฎอัปสราลวดจะดัดโค้งให้โค้งเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็แปะ ยิงกาวปืนเข้าไป แล้วก็แปะลวดทองริมทองนะคะ ตัวนี้ก็จะแปะ กาวปืนหมดเลยใช้ลวดเหมือนกัน และเป็น3เส้น ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ติดดอกไม้เป็นมงกุฎอันนี้เป็นงานฝีมือนะคะ
ครับ
มงกุฎนี้จะทำเอง จะแตกต่างจากตรงนี้ตรงนี้คือสั่งมาจากร้านค่ะ
อ๋อรูปแบบมันจะต่างกันใช่ไหมครับ
ค่ะต่างกันค่ะ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่านิดนึง
ครับผมสามารถที่จะปรับขนาดได้เพราะเราทำเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครับแล้ว พอจะบอกได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงได้มาทำ ดอกไม้หรือตุ๊กตาที่เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปผ้าไหม
ค่ะคือใจรักผ้าไหมนะคะเพราะว่าที่จังหวัดสุรินทร์เรานี่ผ้าไหมเยอะมาก
ครับผมใจรักผ้าไหมแต่ทำไมถึงได้นำมาแปรรูปอย่างนี้
ค่ะ ก็ตอนแรกเห็นผ้าใยบัวนะคะ เห็นผ้าใยบัวเขาวางขายเยอะก็เลยลองมาหัดทำผ้าใยบัว นะคะตอนแรกหัดทำเสร็จ ทีนี้นึก
ตั้งแต่ปีไหนครับ
ตั้งแต่ปี ประมาณปี52 53เนี่ย ประมาณนี้
ครับผม
ค่ะแล้วก็คือใจรักผ้าไหมอยู่แล้วก็เลยลองมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ค่ะ
แล้วได้ไปเรียนที่ไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนค่ะ
ศึกษาเอง
ศึกษาเองแล้วก็จะดูจากหนังสือจาก ดอกไม้ใยบัว แล้วก็เรามาดัดแปลงทุกอย่างเป็นผ้าไหม
ครับผม
ค่ะจะเน้นผ้าไหม
ครับไม่ใช่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าปกติการทำได้ขนาดนี้ส่งไปขาย ในงานจังหวัดงานอำเภอหรือ ในระดับประเทศและต่างประเทศนะครับแต่ ความคิดผมความคิดแรกเริ่มเลยผมคิดว่าได้ไปอบรมที่สถาบันใดสถาบันหนึ่งแต่อันนี้ศึกษาเองนะครับ
ค่ะศึกษาเองค่ะ
จากเอกสารหรือจากการทดลองทำ
ค่ะ
หรือการสอบถามผู้รู้บ้าง
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเดี๋ยว ช่วงนี้เราจะพักเพื่อไปชมกระบวนการผลิตนะครับให้ท่านได้เห็นภาพว่ากว่าจะมาเป็นตุ๊กตาสวยงามขนาดนี้หรือดอกไม้สวยๆในกระถางที่ขึ้นโชว์ตามห้างร้านต่างๆเขามีกระบวนการยังไงนะครับขอเรียนเชิญเลยครับผม
เนาะ
ครับผมอะไรพี่
ส่วนนี้ก่อนนะคะดัดเริ่มจากดัดลวดนะคะ ใส่ไป แล้วก็ตัด มันมีกาวไหม เอากาวไหม ขั้นตอนแรก ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะแปะ ไปที่ผ้า
เสียงดังๆ
แต่มันไม่แห้งนะวิธีตัดอ่ะ
แค่บอกขั้นตอนมันอะไร เรื่อยหน่อยนะครับให้มันพอ มองเห็นภาพนะครับ
พอแห้งนะคะก็จะตัดลักษณะนี้ค่ะ ตัดตามรอยนะตามรอยลวด แล้วก็ประกอบ
มานี่ มานี่มานี่ไปโดนคอ
นี่ได้ไหมเอาได้ไหม
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มมานี่ เอ็มเอามาออกมาเนี่ยอย่าเกินในจิตเครียด
เอาได้นะ
เฮ้
ประกอบเป็นดอก
บักจิตเครียดมานั่งนี่
ใช้ได้พันค่ะใช้ได้ไหม ให้อยู่ลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะดอก อันนี้จะเป็นดอกขนาดเล็กนะคะ มันพอไเทปด้วย ค่ะ
ได้ดอกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะได้ดอกแล้วก็ แล้วแต่จะประกอบว่าเป็นดอกแบบไหนลักษณะไหนประกอบเป็นช่อหรือว่าเป็นเดี่ยว
ครับ
นะคะ อุปกรณ์ก็มีก้านอันนี้เป็นก้านไม้ค่ะ เป็นก้านเดี่ยวๆเป็นก้านไม้ มีเป็นลวด สีแล้วก็เอามาสอดดิ้นค่ะดิ้นมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ จะมีช่องสอดข้างใน ใช้ลวดสอดข้างในแล้วก็ดัด อันนี้ดิ้นนะคะ ตัวนี้คือลวด ลวดมีทุกสีนะคะ ส่วนมากจะใช้ลวดเบอร์24ก็มีครีม หนีบ แล้วก็ครีมตัด แล้วก็กาวปืนใช้ยิง มีอะไรไหม
นี่คร่าวๆเนาะ หนึ่ง ครับมาชมกันต่อนะครับการประชาสัมพันธ์ไม่ทราบว่า เราได้มีการประชาสัมพันธ์ทางไหนบ้างครับ สินค้าของเรา ทางได้ทำป้าย เพื่อบอกสถานที่ผลิตอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ทำก็จะมีป้ายหน้าหมู่บ้านค่ะหน้าบ้านนะคะ
ทางเข้าหมู่บ้านใช่ไหมครับแล้ว
ที่หน้าบ้านค่ะ
เราได้ไป ฝากผลิตภัณฑ์ห้างร้านต่างๆ หรือเปล่านะครับ
ค่ะก็
มี
มีที่อยู่หน้าปราสาทนะคะหน้าปราสาทสีขอที่หนึ่ง แล้วก็
ร้านหน้าปราสาท
ร้านดีๆค่ะ แล้วก็มีที่ศูนย์อปจ
เป็นศูนย์ผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ
เป็นศูนย์ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับผมแล้ว ในงานที่จังหวัดจัดหรือต่างจังหวัดจัดได้ไปร่วมบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะได้ไปค่ะ
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่เยี่ยมชมได้รับทราบว่าได้มีสินค้า
ค่ะ
ประเภทนี้ มาจากที่ไหนนะครับมีป้ายบอกที่ชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
จะมีประชาสัมพันธ์ทางด้านอื่นอีกไหมครับ ไปจำหน่าย
อ๋อจำหน่ายที่
ที่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดก็จะมีที่ใหญ่ที่สุดก็คือจังหวัดภูเก็ตนะคะ ร้านชื่อร้านลิ่มไพกุลค่ะ
ครับซึ่ง
ค่ะ
ที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของสุรินทร์
ค่ะของจังหวัดสุรินทร์คือไปอยู่
นะครับ ทราบว่าทางภูเก็ตเนี่ยขายดีมาก
ที่ ค่ะขายดีมากค่ะลูกค้าจะสนใจมาก
เพราะว่าจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ
มีชาวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
จำนวนมากแล้วก็เมื่อเยี่ยมชมแล้วถูกใจก็ซื้อกลับไปบ้าน
ค่ะ
ก็ทราบว่า พี่น้องในต่างประเทศก็ จะรับทราบกันทั่วหน้าว่ามีดอกไม้แปรรูปจากผ้าไหมหรือเป็นดอกไม้ที่เป็นตุ๊กตานะครับที่ผลิตอยู่ที่บ้านขานะครับโดยการสั่งซื้อนะครับไม่ทราบว่าถ้า
ค่ะ
มีผู้สนใจนะครับอยากสั่งซื้อ มี เบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อไหมครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0817890931ค่ะ
ครับผมแล้วทางอีเมลมีไหมครับ
อีเมลมีค่ะของ ทายนัท ทายนัท123@hotmail.com ค่ะ
ครับแล้ว Facebook มีไหมฮะ
Facebook บุ๊กเช่นกันค่ะ
Facebook ชื่อเดียวกัน
ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ <laughs> ฟังไม่จำไม่ได้
ทายานัท ทายานัทมีตัว T ตัว A ตัว Y ตัว A N A T แล้วก็123@hotmail.com ค่ะ
ครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม ทางโทรศัพท์และก็ตามที่อยู่ที่
Facebook ค่ะ
ทาง Facebook และทางอีเมลของคุณพี่อรัญญานะครับซึ่งจะ
ค่ะ ค่ะ
มีการ แสดงรูปภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ผู้สนใจได้รับชมแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้
ค่ะ
โดยสุดท้ายนะครับ อยากจะฝากว่า มีอะไรจะฝากพี่น้องไหมครับที่รับชมอยู่ทางบ้าน
ค่ะก็อยากให้ น้องๆที่สนใจนะ ก็มาเรียนรู้ที่นี่ได้ค่ะ ที่หมู่บ้านค่ะคืออยากทำตุ๊กตาหรือดอกไม้ค่ะมาเรียนที่นี่ได้ค่ะที่บ้านข่าค่ะ
ก็พร้อมที่จะ
อ่า
สอนให้กับน้องๆเยาวชนได้สืบทอดต่อไปนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ นำมาสร้างเป็นอาชีพเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้เราได้นะครับนอกเหนือจากการทำนาซึ่ง
ค่ะ
มีความไม่แน่นอนอย่างที่พี่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับเพราะว่าฝนฟ้าทุกวันนี้ค่อนข้างพยากรณ์ลำบากนะครับแต่ถ้าเรามี
ค่ะ
ความรู้ติดตัวนะครับในการที่จะมีอาชีพเสริมท่านก็สามารถที่จะ นำไป เป็นรายได้ เสริมกับอาชีพหลักท่านได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะรบกวนคุณพี่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ